LittleBoy Channel ช่องของเด็กน้อยที่ไม่น้อยนะครับ
สวัสดีครับ วิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการเช็คสถานะว่า เราลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ เราจะมาตรวจสอบกันว่าสถานะแต่ละสถานะมีความหมายว่ายังไงนะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับ ให้เราเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม หลังจากที่เราเข้ามาที่เว็บนะครับ ก็จะมีปุ่มให้เรากดนะครับ ตรวจสอบสถานะ ให้เรากดปุ่มตรวจสอบสถานะนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูล เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ลงทะเบียน แล้วก็วันเดือนปีเกิดที่เราลงทะเบียนไปนะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กดปุ่มตรวจสอบสถานะด้านล่างนะครับ เมื่อเรากดปุ่มตรวจสอบสถานะนะครับ ระบบก็จะทำการแสดงสถานะขึ้นมา สถานะหลักๆ ที่แสดงให้เห็นในตอนนี้นะครับ มีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า สถานะด้วยกันนะครับ สถานะแรกก็คือ ท่านได้สิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สำหรับประชาชนที่ขึ้นสถานะว่าได้รับสิทธิ์การเยียวยา ห้าพัน บาท หมายความว่าท่านได้รับเงิน ห้าพัน บาทเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสถานะที่สองนะครับ จะขึ้นว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้นะครับ สถานะนี้หมายความว่าท่านได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ รอการโอนเงินนะครับ สถานะที่สามนะครับ คือสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ หมายความว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการคัดกรองการตรวจสอบอยู่นะครับ สถานะที่สี่นะครับ คือไม่สามารถทำรายการต่อได้ สถานะนี้หมายความว่าท่านต้องไปลงทะเบียนใหม่นะครับ ก็คือให้กรอกลงทะเบียนใหม่นั่นเอง เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเลขบัตรประชาชนผิด ไม่มีความถูกต้องกรอกข้อมูลผิด หรืออะไรก็ตามนะครับ ก็คือให้ลงทะเบียนใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับมีสถานะที่ห้าเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งสถานะนะครับ ก็คือสถานะกรอกข้อมูลเพิ่มเติม ถ้าข้อมูลของท่านนะครับ เมื่อตรวจสอบแล้วขึ้นสถานะว่าให้กรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ให้กลับมาที่หน้า ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ ก็จะมีแท็บสีเขียวนะครับว่าให้กรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับให้เราคลิกเข้าไปที่กรอกข้อมูลเพิ่มเติม เมื่อเราคลิกที่กรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ระบบก็จะให้เรากรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็ กรอกเบอร์โทร แล้วก็กรอกวันเดือนปีเกิด และพอเรากด ตกลงนะครับ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้เรากรอกเพิ่มเติมนะครับ ให้เรากรอกข้อมูลตามความเป็นจริงให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กดยืนยัน สำหรับการกรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จะต้องระมัดระวังในการกรอกนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับ ต้องตรวจสอบให้ดีว่าข้อมูลที่เรากรอกนั้นเป็นข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยนะครับ สามารถ ทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับ LittleBoy Channel ช่องของเด็กน้อยที่ไม่น้อยนะครับ